สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะครับแล้วก็ช่องไฟบอกเจ้าแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับเราก็มา ใช่สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะคุณนาที
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเวรกรรมครู
อันนี้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะครับ
ไหนคะ
นี่ครับช่องนี้ครับหลังบ้านทนายลุงพลอย่าจำลองครับอย่าจำลอง
นะไป ฝากช่องด้วยนะคะ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
หน่อย10 บาทจ้ะ
นี่ครับ
ด้วยเด้อคุณนาที
ช่องอะไร
ตาพาเพลิน
เอตาพาเพลิน
ใหม่
อ๋อเป็นน้องใหม่แต่ ช่องอะไรนะ
เย็นตาพาเพลิน
หนูดีล้านลาค่ะ
หนูดีลันลานะคะ
นะผู้ชายถูกใจไม่มี ยายมาถ่ายรูป
นี่ครับช่องหลังบ้านนายลุงพลครับ
สองกล้องนะครับ
นี่ก็มาถ่ายดูบรรยากาศครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะตีครับ มีหลายช่องให้กำลังใจกันเยอะครับ แม่ครับแม่ครับ
ดีค่ะครับดีค่ะ
นี่ครับตีครับเป็นภาพบรรยากาศรถก็ติดครับตีครับ
ขวางถนนนะอย่าถึงนะ
ยาย คนดูเท่าไหร่
คนดู3,000
3,000เออวันนี้ยายให้กำลังใจลุงพลเหรออ่ะอวยพรในช่องหลังบ้านหน่อยเร็ว
แม่
อวยพรบอก
ค่ะ
ขอให้ ช่อง
โอ้ค่ะคุณรักเร่นะคะตามนั้นค่ะ
หลังบ้านทนายบอก ขอให้จงมีความสุขความเจริญขอให้สวยๆรวยๆทุกช่อง
ด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะ
อวยพรให้ลุงพล
เอ้าเพราะว่าหลังบ้านทนาย
อวยพรในช่องหลังบ้านหน่อยเร็ว
เนี่ยใครว่าผิดว่าถูกว่าไม่คิดเดียว
บอกให้อวยพรลุงพล
ก็ ลุงพลก็ขอให้ลุงพลจงผ่านพ้นไปด้วยดีรวมทั้งคุณยายมาเป็นกำลังใจให้ลุงขอให้ลุงสู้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 
สู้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 แก้ว
สู้ ฝากช่องหนูดีล้านลา
ครับ FC ครับ
โอ้หนูดีล้านลา
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ FC บรรยากาศหน้าศาลครับ นี่ครับมีหลายช่องครับนี่ครับพี่เสือพาไปก็มาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่กงพี่พงศ์สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณนาที
นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศหน้าศาล นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับอยู่กันบรรยากาศ หน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร FC ครับ นี่ก็ มาให้กำลังใจกัน FC นะครับ ให้กำลังใจลุงพลแล้วก็ทีมงานทนายก็ได้มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นาทีมาแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่นาทีมาแล้วนะคะ
มาแล้วครับมาแล้วมาให้กำลังใจลุงนะครับ
ให้กำลังใจขอบคุณมากๆเนาะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ลุงสู้ๆนะคะ
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ หลังบ้านทนาย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่มาถึงกี่โมงครับนี่
ช่องใหญ่โอ้ยมาแต่เช้าเลย
มาเช้าเลยบ่
ค่ะ
โอ
สายมาไม่มีคน
้ วันนี้คิดว่ายังไงวันนี้คิดว่า
ชนะค่ะ
ชนะไหม
ชนะ
อ๋อโอเค
1,000,000%ค่ะ
1,000,000% นะ นี่ครับเราอยู่กับ
ไปกด
<coughs>
อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนนะคะ
อันนี้ช่องหลังบ้านทนายลุงพล
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะช่องใหญ่ฝากช่องด้วยนะช่องป้าคำสายกกอกนะคะ
สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
<laughs> ไปไหนมีแต่ฝากช่อง
ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องน้อยๆเนาะ
<laughs> นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ก็มีคนดูอยู่11 คนเลย
ภาพบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าศาลนะสิครับ นี่ก็เป็นภาพสดๆนะครับ ก็ได้พาทีมงานทนายเพิ่งมาถึงเมื่อตอน 10 โมงนิดๆครับ 10 โมงนิดๆครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ หน้าศาล นะครับ ก็มาให้กำลังใจลุงกันนะสิเนาะให้กำลังใจลุงป้ากันอยู่ที่หน้าศาล นะครับ เราจะไปดู ย่าชิกันนะครับ ย่าสวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า
นี่ครับอันนี้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับที่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล
อ๋อยังไม่ได้ติดตามเลยย่าเนาะ
กดติดตามยังกดติดตามช่องหลังบ้าน
ยัง ทำไม่เป็นแหละถ้าไม่ทำให้
หา อ้าวสาวมณีมาถึงเมื่อไหร่น่ะ
ฮะ
หา ย่าอวยพรให้ลุงไงเรา
อ๋อ ค่ะก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในที่นี้นะคะก็ขอให้ลุงแล้วก็ช่างพงแล้วก็มานานะคะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะวันนี้
ครับตอนนี้ช่างพงอยู่ตรงไหน
ให้แต่สิ่งดีๆจ้า
ครับ
ก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีทั้งสามนะคะวันนี้
ครับผ่านแน่นอนครับผ่านแน่นอน
ค่ะโอ้ยสาธุโอ้ยสาธุสาธุ
เรากลับไปรอลำฉลองได้เลยนะครับ
จ้าก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ดีๆดีขึ้นไปเรื่อยๆจ้าก็สาธุนี่แหละคือความปรารถนาของเรา
ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ มีอะไรจะคุยในหลังช่องหลังบ้านทนายพลไหม
ค่ะก็เดี๋ยวจะให้ นาทีกดให้เพราะว่าทำไม่เป็นต้องกดให้
ทำไม่เป็น <laughs>
<laughs> ติดตาม
ใช่ครับฝากช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ
ก็ ค่ะก็ให้ FC นะคะเข้าไปกด ช่องหลังบ้านท่านทนายลุงพลนะคะเข้าเยอะๆนะคะ
ใช่
FC เข้าไปกดไลค์กดติดตามเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ หลังบ้านทนายลุงพลนะคะ
ครับเดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวแกงกระเบากัน
เหรอ โอ้
กินข้าวแกงกระเบากันพาไปกินหมูอ้าวชิบหายกินตัวเองโอ้
เหรอ หมู กินสามชั้นเลยเหรอ กินหมูสามชั้นเลยเหรอนาที
พี่นาทีไม่3นะพี่นาที5
พาไปกินตัวเองครับ FC ครับ
อ้าว
นะครับ ตรงนี้ก็
พี่จะพาไปกินหมูนะคะ
ใช่พาไปกินตัวเองครับ มีใครว่าผมเป็นหมู3ชั้นผมเคืองนะครับผมหมู4ชั้นนะครับผมเลื่อนขั้นแล้วนะครับเมื่อก่อน3ตอนนี้เพิ่มไปขั้นหนึ่ง
นาทีแบบว่าย่าอย่าไปให้ผมกินมันเพราะผมจะลดผมจะลด เราได้ไหม
ลดไม่ได้เพิ่มมาชั้นหนึ่งแล้ว นี่ก็มาให้กำลังใจลุงเต็มเปี่ยมเนาะ
จ้าเราก็อาจจะ
ครับก็ขอให้วันนี้ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันที่แก่งกระเบากันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
FC พาทีมงานทนายไปกินหมูหัน
บอกได้ไหมว่าร้านไหน บอกได้ไหมว่าร้านไหน
จ้า
อยากบอกไม่ได้เดี๋ยวพวกไปซุ่มรอต้องยังไงดี
มาต่อยก็ให้บอกอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย
ไม่เตยไม่บอกก็ได้เราไปด้วยกัน
เอ้า ถ้าไม่บอก
เออ
ถ้าไม่บอกมันจะลุ้น แต่ถ้าบอกมันก็
เพราะว่า
ใช่
ไม่ลุ้นนะคะ
ใช่
เขาว่าเรามากับลุง
ทีมงานทนายอยากกินหมูหัน
อ๋อจ้า
ก็เลยเดี๋ยวพาไปกินหมูหันกัน
หมูหมูนะคะ วันนี้หมูหมูเรื่องหมูหมู
จ้า หมูเรื่องหมู
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะถ้าหมูตัว
หมู
เออ
เท่านี้นี่น่าจะกิน
วันนี้เรื่องหมูหมูนะคะ
จ้า
ได้หลาย
โอ้ยกินได้เป็นเดือนตัวอย่างเงี้ย
อ่า ก็มันถึงแต่เช้าเลยเพื่อน
ถ้าหิวเท่านี้ก็ขอกินตรงนี้ก็แล้วกัน
ฮะ นี่ครับ FC
กินขา
ตรงขา
ก็ฝากช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะครับ
ค่ะ
FC แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ที่อยู่นะครับช่องพี่เสือนะครับช่องพี่ฤทัยนะครับฝากช่องหลังบ้าน
จ้า จ้า
ทนายลุงพลด้วยวันนี้ก็
ฝากติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะครับทุกท่าน
ครับเดี๋ยวเรามารอดูข่าวดีนะญาติเนาะ
จ้าจ้าจ้า
รอดูข่าวดีเมื่อกี้
โอ้ยสาธุย่าอยากได้อยากกินได้ยินแบบนี้แหละ
ฝั่งนู้นเลี้ยงฉลองกันแล้วฝั่งเราก็ไปเลี้ยงหมูหมูใช่ไหมคะ
ใช่
พี่นาที
จ้า
ก็
พรุ่งนี้ลำ
รอครับรอก็รอศาลเนาะรอศาลก็
จ้าย่ารอ
เราก็ต้องยอมรับคำตัดสินของศาลนะครับ
จ้า
ค่ะใช่ค่ะ
ถึงยังไงแล้วก็หวังอยู่เนาะ
ใช่ครับหวังครับ
ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
บริวารปู่มาอวยพรแล้วค่ะพี่นาทีเมื่อเช้า
จ้า
เอาเหรอ
เลื้อยตัดหน้ารถสองรอบ
อ๋อ
โอ
ตอนนี้
้
นั่นแหละโชคโชคแหละ
ย
ค่ะ
โชคอ๋อโชคแหละ
นี่ครับ FC
บริวารปู่มาอวยพร
ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆหน้าศาลนะ FC ครับก็ฝากด้วยครับช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะครับแล้วก็ช่องค่อยบอกจะแล้ว FC นะครับก็ นะครับก็มาถ่ายให้
ครับ
พี่นาทีส่องสิในรถ
FC ดู ไหน
มีดอกไม้ด้วย
ในรถมีอะไรครับ
เฮ้ย
มีดอกไม้มามอบให้
เปิดให้แน่เปิดแน่
อ้าว
เอาเราเอาโกรธเขาเลย
โอ้โห
ทำไมงามขนาดนี้
ก่อนแล้ว
ถ้าไม่มีสามอันนะ
โห FC ครับ
ก็สามคนไงโอ้ว้าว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 
ทนายด้วย
เอาต่อยเอาหัวมาลูกเอาหัวมาลูกนี่แล้วถ่ายภาพมา
ไม้มาส่งให้ลุงแล้วนะคะ
โอ้โ
นี่ครับมี
ก็จะมี
ห
สามช่อเลยบ่ต่อย
การ์ดด้วยนะคะ
สามช่อนะ
ดอกไม้ครับดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้านะ FC นะครับนี่ครับโอ้ยสามช่องงามมาก
โอ้งามมาก
FC ครับ
แล้วก็มีของลุง
โอ้โห
ช่างพง
ของมานา
แต่สีสวยมาก
งามมาก
ของลุง
เลยนะ
เลย
ของช่างของลุงของช่างพงแล้วก็ของมานาบอก
ค่ะจากคุณทานตะวัน
โอ้
คุณทานตะวัน
แอดมินลุงพลป้าแตน
อ๋อทานตะวันนะครับ FC ครับ
ค่ะ
แม่ถามได้ไหมจากร้าน
เนาะก็ FC ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเดี๋ยวรอลุงออกมาเดี๋ยวลุงจะมาแถลงเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเดิน